บ้านไม้เอกสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตบ้านแฝดให้ชมกันค่ะ หลังคาทรงจั่วคู่ มุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ SCG สีเปลือกมังคุด ตั้งวงกบประตูหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ระเบียงระหว่างบ้านขนาดเมตร50คูณ7เมตร ชายหลังคาติดกันสามารถติดตั้งรางน้ำได้ค่ะ ระเบียงหน้าบ้านขนาด3คูณ3เมตร50ฝ้าเพดานกรุด้วยไม้ ห้องโถงขนาด3คูณ3เมตร50ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม บ้านหลังนี้เป็นงานไม้ทั้งหลัง ห้องโถงมีประตูทางเข้าสองด้าน สามารถเดินทะลุกันได้ค่ะ ด้านหลังจะมีประตูออกหลังบ้านสำหรับงานต่อเติมห้องน้ำห้องครัว ห้องตรงนี้ลูกค้าจะดัดแปลงเป็นห้องแต่งตัวค่ะ ไว้เก็บเสื้อผ้า ขนาด 2 เมตรคูณ4เมตร50 มีห้องนอน 2 ห้อง ขนาด3คูณ3เมตร50ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุมสี่เหลี่ยม กรุผนังภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือเพียงผนังภายนอก รอติดตามชมได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมบ้านจริงที่หน้าร้านได้ตลอดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ร้านเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ สนใจติดต่อ 0871231040 หากกรุผนังภายนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ รอติดตามได้เลย